คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อหา สิบแปด บวกนะครับ จะมีเกี่ยวกับพวกรูปภาพอวัยวะ เนื้อหาที่เป็นเกี่ยวกับเพศซะส่วนใหญ่นะ ก็ดูไว้เป็นเพศศึกษาแล้วกันเนาะ เราไม่ได้มาพูดจาลามก สำหรับใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด นะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับ สิบแปด บวกนะครับ สวัสดีครับ ผม mefoy transtender นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็พบกับผมในรายการ Transtender เนาะวันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องที่คนที่เป็น ทรานส์แมนมือใหม่นะครับ แล้วก็คนทั่วไปนะครับ มักจะตกใจนะครับ ผมคิดว่าถ้าแบบว่าคนที่ไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยศึกษาหรือว่าไม่ใช่คนข้ามเพศ ถ้าได้รู้หรือว่าได้ยินก็อาจจะตกใจนะครับ อย่างเราเป็นคนข้ามเพศเราก็พอได้มาเจอกับตัวเอง เราก็ตกใจนะครับใหม่ๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกเลยละกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับขน สิ่งที่แบบน่าตกใจที่สุดก็คือจะเป็นแบบช่วงล่างนะครับ ขนที่แบบช่วงล่างที่แบบ ข้ามเพศใหม่ๆนี่แบบงงมาก ก็คือเรื่องของขนตูดนะครับ ผมไม่เคยรู้เลยว่าแบบว่าผู้ชายเขาจะมีแบบขนมาถึงทวารมาถึงรูตูดนะครับ แบบตอนแรกๆคืองงมากเฮ้ยแบบจับไปอย่างเงี้ยสัมผัสตอนอาบน้ำตอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ผมก็แบบงงมากเฮ้ยมาจากไหนทำไมมันขึ้นได้ถึงขนาดอย่างนี้เลยวะ ผู้ชายเขามีขนถึงขนาดตรงนั้นเลยเหรอ แล้วก็นับวันมันก็ยิ่งเยอะขึ้น <laughs> เยอะขึ้นเยอะขึ้น เออ มันก็เลยทำให้เราแบบรู้เลยว่า เอ้ย ผู้ชายเขามีขนตรงนั้นด้วยเหรอ เวลาไปเล่าให้ใครฟังหลายๆคนก็มักจะตกใจนะครับ เพราะผู้หญิงมันไม่มีแน่นอน อ่า แต่พอข้ามมาเป็นผู้ชายมันก็มีนะครับ แล้วมันไม่ได้มีแบบน้อย มันมีเยอะมากเลย แล้วมันก็ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะยาก เราต้องแบบเหมือนทำความสะอาดเยอะขึ้นนะครับ ตั้งแต่ข้ามเพศมา ต้องดูแลพวกเรือนร่างร่างกายของเราเงี้ยเยอะเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลย เพราะด้วยขนของเราที่มันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่งมีขนตูด มันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับคนข้ามเพศ เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เจอหรือว่ากำลังที่อยู่ในกระบวนการข้ามเพศ ถ้ามีก็เอามาแชร์ให้ฟังกันบ้างนะครับ อ่ะ นอกจากเรื่องขนแล้วนะครับ ก็เรายังอยู่ที่ช่วงล่างเนาะ อวัยวะเพศก็เป็นเรื่องของขนาดของคริสตอลิสนะครับ ตรงอวัยวะเพศแล้วนั่นแหละคริสตอลิสของเรานะครับ ผู้หญิงโดยปกติมันก็จะเป็นแบบว่ามันไม่ได้โตเนาะ มันจะเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราข้ามเพศมาแล้วอย่างเงี้ย ขนาดของคริสตอลิสอ่ะ มันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นเหมือนแบบจูน้อย จูน้อยๆ เวลาผมเรียกอะไรเงี้ย ผมจะเรียกว่าจูน้อยนะครับ แต่มันไม่ได้โตขนาดเป็นจูเด็กอ่ะ มันไม่ใช่ขนาดนั้น อันนั้นต้องไปศัลยกรรมเพิ่มนะครับ ของผมมันก็จะประมาณ แบบประมาณ สามสี่ เซนอะโตขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วได้อะเออประมาณอย่างเงี้ยจากปกตินะครับมันก็จะโตขึ้นมาอย่างเงี้ยหลายๆคนมักจะตกใจนะครับช่วงแรกที่ผมข้ามเพศผมก็ตกใจเพราะว่ามันมีขนาดแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายขึ้นตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรนะครับด้วยขนาดที่มันโตใช่ไหมมันจะมีความรู้สึกเจ็บด้วยนะครับมันแบบสมมุติว่าเราใส่กางเกงอะไรเงี้ยที่มันฟิตหน่อยมันก็จะเหมือนไปถูๆตรงบริเวณนั้นมันก็จะทำให้เราเจ็บเหมือนเหมือนเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมากเพราะว่าผู้หญิงทั่วไปไม่มีทางที่คริสตัลลิสตรงนั้นมันจะโตได้นะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับใครได้รู้ก็น่าจะตกใจผมว่าคนทั่วไปก็ตกใจหมดแหละอยู่ดีๆเอ่อไอ้ตรงนั้นมันจะมาโตยื่นยาวใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไรเนาะเป็นสิ่งที่เราต้องแบบศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับมันนะครับชีวิตนี้ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปเนาะแล้วก็อ่ะเรื่องต่อไปนะครับมีขนแล้วใช่ไหมครับพออวัยวะเพศโตแล้วเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของอารมณ์ทางเพศเนาะอารมณ์ทางเพศจากที่เมื่อก่อนที่ผมแบบไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่ง ดู พอ มานั่งดูหนังโป๊ดูอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเข้าใจเลยนะครับไม่เคยแบบมีอารมณ์ที่แบบอยากจะอยากดูเลยนะเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะดูทำไมวะทำไมมันต้องดูอะไรเงี้ยแต่ว่าพอข้ามเพศมาแล้วเงี้ยอารมณ์ทางเพศมันแบบสูงขึ้นขึ้นแบบขึ้นเยอะมากเลยอะแล้วยิ่งช่วงที่แบบว่าเราเทคเสร็จอย่างเงี้ยพอช่วงรอบในสัปดาห์นั้นนะอารมณ์มันจะแบบสูงมากมันรู้สึกว่ามันต้องปลดปล่อยมันต้องระบายความต้องการมันเยอะมากนะครับแล้วก็มันมีความลื่นไหลของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เราก็จัดการอารมณ์กับตัวเองได้นะครับไปปลดปล่อยเงียบๆอะไรของเรานะครับไม่เดือดร้อนใครนะครับ <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้นะครับแม้ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ชายข้ามเพศนะครับควรรู้จักยับยั้งชั่งใจปลดปล่อยให้ถูกที่ถูกทางเนาะแล้วก็นะครับนอกจากเราจะมีมีอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้นแล้วใช่ไหมก็ที่หลายๆคนสงสัยก็คือการมีเพศสัมพันธ์การใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆในการเข้าห้องน้ำเนาะมันก็จะมีอุปกรณ์สำหรับ transman นะครับที่เขาเรียกว่า stp นะครับเป็นแบบ stand to pee นะไว้สำหรับฉี่นะไว้สำหรับเข้าห้องน้ำสาธารณะอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าคนข้ามเพศจะต้องมีทุกคนนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ปัสสาวะได้ร่วมเพศได้หรือว่าพกติดตัวได้เออพกเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์เลยนะครับเป็นพกติดตัวเพื่อให้แบบเรามีความมั่นใจมากขึ้นเนาะเขาเรียกว่า packer นะครับก็จะเป็นแบบทรงอวัยวะเพศนะครับที่แบบนิ่มๆสามารถไว้พกให้มันตุงๆเฉยๆนะครับไม่ไม่สามารถปัสสาวะได้ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้อันนี้ก็จะมีราคาถูกนะครับก็มีหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศนะเราต้อง pre-order มาอันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนอกจาก packer แล้วก็จะเป็น stp นะอันนี้ที่เขาเรียกว่า stand to pee ไว้สำหรับฉี่ได้ยืนฉี่ได้นะครับเหมือนผู้ชายเนาะร่วมเพศได้เพราะมันจะมีแกนนะให้มันแข็งตัวนะครับ สามารถใช้ร่วมเพศกับคนรักของเราได้นะครับจำเป็นไหมก็จำเป็นในบางเหตุการณ์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดว่าจะต้องมีทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้ามีก็ดีเหมือนกัน อันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเหมือนอวัยวะเพศชายอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะ ยี่ห้อไหนมันจะมีความเหมือนมากแค่ไหน ความนุ่มนวล ความหนังสัมผัสของมันอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้ออยากจะอะไรเงี้ย แนะนำเอาให้มันเหมือนที่สุดเนาะ ไม่งั้นเวลาเราควักออกมาเงี้ย มันดูเป็นพลาสติก ดูเป็นซิลิโคน มันจะอายเขานะครับ มันจะดูแบบแปลกๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองแปะลิงก์เว็บอะไรให้ไว้เอาเข้าไปดูเลือกซื้อได้นะครับ ถ้ามันสามารถเปิดเผยเป็นของจริง ผมจะทำเป็น unbox มาให้เลยนะครับ แต่ละยี่ห้อเป็นยังไง เป็นยังไง ยังไง เดี๋ยวเอ่อลองไปปรึกษาทีม ลองไปคิดวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบอวัยวะเพศชายเลยอะ เหมือนอวัยวะเพศชายมากๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันสามารถเอามาพูด เอามาจับ เอามาอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าผมดูแล้วมันสามารถเอามาพูดได้ก็เดี๋ยวจะเอามาพูดให้ฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมว่าหวังว่าทุกคนที่เข้ามาคงได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับ สาระอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับคนข้ามเพศ อะไรที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยได้รู้ ไม่รู้จัก ถ้าไม่ใช่คนข้ามเพศก็จะไม่รู้ วันนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับ ผมก็มาแชร์ เป็นความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็ อี พี หน้านะครับ จะเป็นเนื้อหาสาระอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามได้ทางช่อง mefoy Transtender นะครับ ผมก็จะพยายามหาเนื้อหาอะไรที่แบบว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้มามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ อย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องผมนะ กดไปเยอะๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย